สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 4.5 กัน ซึ่งจะเป็นในเรื่องของกฎสัดส่วนคงที่เนาะ เริ่มกันเลยข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าคาร์บอน 1.2 กรัมนะคะทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจน 3.2 กรัม ได้แก๊สไม่มีสีชนิดหนึ่ง แก๊สชนิดเดียวกันนี้เตรียมได้จากปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริกกับแคลเซียมคาร์บอเนต วิเคราะห์แล้วพบว่าแก๊สเกิดขึ้น 100 กรัมประกอบด้วยคาร์บอน 27.25 กรัม ข้อมูลเหล่านี้เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ ส่วนใหญ่ถ้าเขาถามว่าเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ไหมนะ ก็คือแปลว่าเขาจะให้การทดลองมา2แบบ แล้วให้เราดูว่าไอ้การทดลอง2แบบเนี้ยมันใช้ปริมาณสารตั้งต้นน่ะเท่ากันไหม ปริมาณอัตราส่วนของสารตั้งต้นน่ะเท่ากันไหมนะ เราต้องแยกให้ได้นี่ไง คาร์บอน 1.2 ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน blah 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 ได้แก๊สไม่มีสีชนิดหนึ่ง อันนี้คือการทดลองที่1 เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าแก๊สชนิดเดียวกันนี้เตรียมได้จากอีกปฏิกิริยาหนึ่ง อีกปฏิกิริยาหนึ่งคืออะไร คือปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริก กับแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งพบว่าแก๊ส100 กรัมเนี่ยมีคาร์บอนอยู่ 27.25 กรัม เราก็จะมาเทียบของแต่ละการทดลองกันนะคะสำหรับการทดลองที่1นะ การทดลองที่1เนี่ยเขาบอกว่าแก๊สไม่มีสีชนิดหนึ่งเกิดจากคาร์บอน 1.2 กรัม ถูกไหม กับออกซิเจน 3.2 กรัม ดังนั้นในการทดลองที่1เนี่ยอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนนะคะ คาร์บอนคือ 1.20 กรัม ส่วนออกซิเจนคือ 3.20 กรัม เสร็จปุ๊บเราต้องเทียบให้มันเป็นเลข1อย่างน้อย1 1 ให้ค่าที่น้อยที่สุดเป็นเลข1เพื่อให้เราเทียบง่ายนะคะ เวลาเราจะเทียบอีกตัวหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ให้เราหารด้วยค่าที่น้อยที่สุดตลอด ค่าที่น้อยที่สุดก็คือ 1.20 อันนี้ก็หารด้วย 1.20 นะคะ ก็จะได้มาเป็น 1.00 ต่อ 2.67 อันนี้คือการทดลองที่1อุ๊ย อันนี้คือการทดลองที่1นะ โอเค ต่อไป ในขณะที่การทดลองที่2ค่ะ การทดลองที่2เขาเตรียมอีกวิธีหนึ่งเนาะ การทดลองที่2เขาเตรียมอีกวิธีหนึ่งเขาเตรียมโดยบอกว่าเป็นเตรียมของกรดไฮโดรคลอริกกับแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งปรากฏว่าวิเคราะห์แล้วพบว่าแก๊สที่เกิดขึ้น100 กรัมเนี่ยประกอบด้วยคาร์บอน 27.25 กรัม ดังนั้นมันเป็นแก๊สชนิดเดียวกันนะดังนั้นไอตัวสารนะมันก็จะต้องเป็นคาร์บอนกับออกซิเจนเหมือนกัน ซึ่งนักเรียนไม่ต้องงงนะว่าเอาแล้วไอ้ตัวนี้ตัวนี้มาทำอะไร คือไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ว่าสุดท้ายแล้วอะผลิตภัณฑ์ที่เขาเตรียมได้อะมันคืออะไรแค่นั้นพอนะคะ ปรากฏว่ามีคาร์บอนอยู่เท่าไหร่ มีคาร์บอนอยู่ 27.25 กรัม แสดงว่าใน100 กรัมเนี่ยออกซิเจนที่เหลือก็จะอยู่ที่ 72.75 ถูกไหม ซึ่งเราอะเนี่ยนักเรียนถ้านักเรียนไม่ทำให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น1นะ มันคือเลขนี้กับเลขนี้เอามาเทียบกันอะก็คือเทียบกันยากอยู่ดี ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ทำให้มันเป็นค่าที่น้อยที่สุดเป็น1ก็หารด้วยค่าที่น้อย หาร 27.25 นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น 1.00 2.0 0 3 ตัวนะคะตามเลขนัยสำคัญ 2.670 แสดงว่าอะไร แสดงว่าสองการทดลองเนี้ยนะคะเป็นไปตามสัดส่วนคงที่เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่แม้ว่าจะเตรียมโดยวิธีการต่างกันสารตั้งต้นต่างกันอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยองค์ประกอบที่เขาใช้จริงๆเนี่ยมันมีอัตราส่วนเท่ากัน นะคะต่อไปค่ะข้อ2บอกว่าในการเผาเหล็กนะคะ 1.17 กรัมกับกำมะถัน 9 กรัมพบว่ามีกำมะถันเหลืออยู่ 2.59 กรัมให้คำนวณอัตราส่วนโดย มวลแล้วก็อัตราส่วนโดยโมลอันนี้หา2อย่างนะคะถ้าหาโดยมวลได้โดยโมลไม่ยากหรอก นะคะอ่ะมาแปลโจทย์กันก่อน เหล็กต่อกำมะถันเท่านี้แต่กำมะถันใช้9กรัมแล้วเหลืออยู่ 2.59 กรัมเขาหลอกแค่นี้เองนักเรียนข้อนี้เขาหลอกเราแค่นี้เองนะคะที่เหลือคือสบายมากนะคะอัตราส่วนเราก็จะเป็นอัตราส่วนระหว่างเหล็กต่อซัลเฟอร์เหล็กเนี่ยใช้หมดนะใช้ 11.17 กรัมแต่กำมะถันน่ะ ทำกับกำมะถัน9กรัมแต่ปรากฏว่ากำมะถันเหลืออยู่ 2.59 แสดงว่าที่ทำปฏิกิริยาจริงๆมันก็คือ9ลบด้วย 2.59 เท่ากับ 6.41 ดังนั้นเลขที่เราจะเอาไปทำไปเทียบสัดส่วนก็คือเป็นเลขที่ เป็นปริมาณสารที่ใช้จริงนะคะนั่นก็คือ 6.41 นะแล้วก็หารด้วยเลขที่น้อยเพื่อให้มันเป็นค่าให้มันตัวใดตัวหนึ่งเป็นหนึ่ง นะคะก็จะหารด้วย 6.41 อันนี้ก็หารด้วย 6.41 นะคะก็จะได้ค่ามาเป็น 1.74 ต่อ 1.00 อันนี้คืออัตราส่วนโดยมวลจบแล้ว ต่อไปหาอัตราส่วนโดยโมลต่อนะคะ หาอัตราส่วนโดยโมล ทำยังไงก็อันนี้มันเป็นน้ำหนักเนาะมันเป็นกรัมเราก็หารด้วย มวลอะตอมของเขาเพื่อทำให้เขาเนี่ยเป็นโมลนะคะ ไอออนนะคะเหล็กหนัก 55.85 ส่วนซัลเฟอร์นะคะซัลเฟอร์หนัก 32.06 หารกันมาจะได้เป็น 1.000 ต่อ 2.670 นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ครูดูเลขผิด 55.85 หาร 32.06 หารกันมานะคะก็จะได้เป็น 1.00 ต่อ 1.00 ถูกไหมอ่ะ ไม่ใช่ คิดเลขเร็วไป มันจะได้เป็น 0.312 ก่อนต่อ 0.312 บางคนงงว่าหารยังไงได้ 1 พอมันเป็นอย่างเงี้ยเท่ากันมันก็คือ 1.00 ต่อ 1.00 นั่นก็คืออัตราส่วนโดยโมลนะคะก็คือ1ต่อ1นั่นเอง นะอัตราส่วนโดยมวลคือ 1.74 ต่อ 1 อัตราส่วนโดยโมลคือ1ต่อ1นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายโซเดียม 2.3 กรัมทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สคลอรีน 3.55 กรัม เกิดเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์แล้วถ้านำเกลือโซเดียมคลอไรด์ตัวนี้ 2.92 กรัมมาทำให้สลายตัวจะได้โซเดียมแล้วก็แก๊สคลอรีนอย่างละกี่กรัม นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักทั้งหมดของเขาเนี่ยที่ทำปฏิกิริยากันหนักเท่าไหร่ เขาบอกว่าโซเดียม 2.3 กรัมเนอะทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สคลอรีน 3.55 กรัม ดังนั้นตัวโซเดียมคลอไรด์อะค่ะตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์ก็จะมีน้ำหนักเป็น 5.85 กรัม โอเคไหม ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้นำแก๊สเขาไม่ได้นำเกลือโซเดียมคลอไรด์มาทั้ง 5.85 แต่เขาเอามาแค่เท่าไหร่ เขาเอามาแค่ 2.92 ดังนั้นนะคะก็จะเป็นการนำตัวโซเดียมคลอไรด์ตัวเนี้ย มา 2.92 แล้วก็มาทำให้สลายตัวเราก็จะคำนวณโซเดียมกับคำนวณแก๊สคลอรีนที่ได้นะคะตัวแรกก่อนก็จะเป็นมวลของโซเดียม มวลของโซเดียมเรามีอยู่เท่าไหร่เรามีอยู่แค่ 2.92 กรัม นะคะแต่ว่า ในน้ำหนักจริงอะค่ะในน้ำหนักจริงของตัวคลอรีนในน้ำหนักจริงของตัวโซเดียมคลอไรด์น้ำหนักทั้งหมดของเรามีอยู่ 5.85 กรัมเนาะ เราก็ ทำแบบนี้แล้วกัน กรัมของโซเดียมคลอไรด์ เราอยากรู้แค่ของโซเดียมเนาะเราก็คูณไปก่อนว่าถ้าน้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์จริงๆตรงเนี้ยมันมีอยู่ 5.85 กรัม ซึ่งถ้าเทียบกับโซเดียมเฉยๆโซเดียมจะหนักแค่ 2.30 กรัมโซเดียม ตรงนี้ที่ครูบอกว่ากรณีอย่างเงี้ยใช้สูตรไม่ได้ต้องเทียบเอง เรารู้ว่าเขาเอามา 2.92 กรัม เราอยากรู้ว่าใน 2.92 กรัมอ่ะมันมีโซเดียมกี่กรัม ซึ่งเราก็รู้อีกว่าไอโซเดียมคลอไรด์ของเราทั้งหมดอ่ะที่เราเอามารวมกันนะ 5.85 กรัมอ่ะมีโซเดียมอยู่เท่านี้เอง นะคะเราก็มาเทียบกันแบบนี้ได้เลยตัดตัดเหลือเป็นแค่กรัมของโซเดียม ดังนั้นโซเดียมนะคะจะได้เป็น 1.15 กรัมของโซเดียม โอเคไหม นะคะในขณะที่มวลของคลอรีนอ่ะใครลองทำเองก็ได้ มวลของคลอรีนนะคะ เอามาเท่าไหร่ 2.92 กรัมของโซเดียมคลอไรด์ แต่คลอรีนเรามีเท่าไหร่ใน 5.85 กรัมของโซเดียมคลอไรด์เรามีคลอรีนเท่าไหร่ กรัมของโซเดียมคลอไรด์ เรามีคลอรีนอยู่ เท่าไหร่อ่ะ 3.55 กรัมของคลอรีน เหมือนกันเลยค่ะตัดตัดเหลือหน่วยกรัมของคลอรีน ก็จะได้มาเป็น 1.77 กรัมของคลอรีน นะคะดังนั้นในเกลือโซเดียมคลอไรด์ 2.92 กรัมเนี่ยพอเวลามันสลายตัวมันก็จะให้โซเดียม 1.15 กรัม แล้วก็สลายตัวให้แก๊สคลอรีนคือ 1.77 กรัม โอเคไหมข้อนี้ต้องลองคิดอะมันเป็นแบบประยุกต์นิดนึงนะคะมันเอาเรื่องปริมาณมันเอาเรื่องก่อนหน้านี้มาใช้ด้วยเรื่องการเทียบเปลี่ยนหน่วย unit factor อะไรพวกนี้นะถ้าใครไม่คล่องนะคะย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วแล้วก่อนนะคะคลิปในบทนี้แหละคลิปต้นๆนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโมลมวลปริมาตรอะไรพวกนี้นะจะได้ทำตรงนี้ได้คล่องมากขึ้นนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะคะอยากได้คลิปแบบไหนอยากให้ครูทำคลิปบทไหนแบบไหนนะคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย